สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชม Be Bright Tarot นะคะวันนี้มิวได้มาทำ คลิป Pick a Deck ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกแล้วนะคะกับหัวข้อที่ว่า เขาคนนั้น กลัวอะไรกับความสัมพันธ์ของเรานะคะ ค่ะเขาคนนั้นที่เพื่อนๆถามถึงนะคะเขากลัวอะไรนะคะในความสัมพันธ์ที่แบบ เพื่อนๆกับเขาอะค่ะ นะคะกลัวกลัวเรื่องอะไรนะคะในที่นี้นะคะเหมือนแบบว่าเป็นแฟนกันแล้วนะคะหรือคบกันนะคะ หรือดีลกันแล้วเนี่ยค่ะเขาคนนั้นนะคะเขากลัวอะไรในความสัมพันธ์นี้นะคะ ค่ะก็เช่นเคยค่ะการอ่านไพ่จะเป็นการอ่านไพ่แบบ general reading นะคะเป็นผลการทำนายโดยรวมอาจมีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงกับใครเลยนะคะมิวก็ขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะไม่อินกับผลการทำนายจนมากเกินไปเพราะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับมิวก็สามารถแอดไลน์เข้ามาคุยกับมิวได้มิวได้ทิ้ง ไอ ดี ไลน์และรายละเอียดไว้ข้างล่างคลิปนี้แล้วนะคะ ค่ะและมิวก็ต้องขอขอบคุณนะคะกับทุกๆการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ส่งมาเป็นกำลังใจให้กับมิวเสมอเลยนะคะมิวขอขอบคุณค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเข้าการทำนายกันนะคะก่อนอื่นนะคะมิวขอให้เพื่อนๆหลับตาลงนะคะ นึกถึงเขาคนนั้นนะคะ คนที่เพื่อนๆคุยอยู่ดิวอยู่นี่แหละค่ะและตั้งคำถามภายในใจว่า เขาคนนั้นกลัวอะไรในความสัมพันธ์ ของเขากับเพื่อนๆนะคะ ค่ะและลืมตาขึ้นมาค่ะมาทำการเลือกกองไพ่กันนะคะ Deck ที่หนึ่งจะเป็นรถสีทอง deck ที่สองจะเป็นรถสีน้ำเงินและ deck ที่สามจะเป็นรถสีแดงนะคะชอบรถสีอะไรนะคะหรือว่าจะเลือกตามลายไพ่ก็เลือกกันได้เลยนะคะ ค่ะเมื่อเพื่อนๆเลือกกันได้แล้วนะคะเราจะมาเริ่มต้นการทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะกับท่านที่เลือก deck ที่หนึ่งนะคะรถสีทองนะคะ จะเป็นไพ่สำรับนี้นะคะ เขาคนนั้นนะคะกลัวอะไรกับ ความสัมพันธ์นี้ของคุณกับเขานะคะ ค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะเขาคนนั้นนะคะ คบกับคุณเนี่ยค่ะดีลกับคุณเนี่ย คุยอยู่ดีลอยู่นะคะเขากลัวอะไรในความสัมพันธ์นี้นะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะมิวขอดูเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนนะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ค่ะ อัศวินถือถ้วยนะคะโอ้ แปดดาบนะ เจ็ดเหรียญนะคะ สองถ้วยค่ะว้าว ค่ะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะก็คือว่า คุณทั้งคู่นั้นนะคะ เหมือนแบบ อ่าอัศวินถือถ้วยนะคะก็คือว่าเอาความรักมามอบให้แก่กันแล้วค่ะค่ะแต่ณปัจจุบันนี้นะคะความสัมพันธ์นี้มันเหมือน ทำอะไรไม่ได้อะค่ะนี่นะครับ แปดดาบนะคะบางคู่กรณีก็ เหมือนว่า ดีลกันได้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะน่าจะรู้จักกันมาก่อนด้วยนะคะบางคู่กรณีก็เป็นเพื่อนกันนะคะแล้วมาเปลี่ยนสถานะนะคะ กลายมาเป็นคนรักกันนะคะค่ะแต่ตอนนี้นะคะเหมือน ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือน มันอึดอัดอะค่ะ ค่ะแต่เดี๋ยวไม่จะดูต่อนะคะ และเขาคนนั้นนะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณคะ คนที่คุณถามถึงนะคะเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณคะ เจ็ดดาบค่ะ โอ้เก้าดาบนะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณคะ หนึ่ง ไม้เท้านะคะ The Hanged Man ค่ะว้าว เขาคนนั้นนะคะคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะเขาบอกว่า คุณนั้นนะคะ มีอะไรแล้วก็เหมือนแบบชอบปกปิดเขาอะค่ะไม่ค่อยบอกกับเขาทั้งหมดอะค่ะเหมือน บางเรื่องนะคะบางคู่กรณีก็จะเป็นแบบว่า คิดยังไงก็ไม่พูดอะไรประมาณนี้ค่ะทำให้เขานั้นนะคะรู้สึก เครียดนะคะ กลางค่ำกลางคืนเนี่ยเขาโอ้แทบจะไม่ได้หลับได้นอนนะคะเป็นเก้าดาบนะคะเป็นถ้าฝันก็ฝันร้ายค่ะฝันไม่ดีเลยนะคะทั้งที่เขานั้นนะคะ เหมือนแบบว่าเป็นหนึ่งไม้เท้านะคะเขาได้เริ่มต้นคบหาดูใจกับคุณแล้วค่ะเขาก็อยากจะให้มันพัฒนาต่อไปนะคะค่ะแต่คุณเองนั่นนะคะ เป็น The Hanged Man ค่ะคุณเป็น ช่วงนี้คุณเป็นเหมือนนิ่งๆกับเขาอะค่ะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะมิวคิดว่า คุณน่าจะเป็น คนที่มีอิทธิพลต่อจิตใจของเขามากๆเลยนะคะเนี่ยทำให้เขาต้องเครียดด้วยนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรอะค่ะ ว่าคุณไปทำอะไรที่ไหนยังไงมาบ้างนะคะความสัมพันธ์นี้น่าจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ ค่ะอาจจะอยู่กันคนละที่คนละถิ่นเลยค่ะ ยิ่งมาเจอสถานการณ์ล็อกดาวน์ด้วยนะคะก็เลย มันไม่มาหาสู่ไม่ได้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวมีจะดูต่อนะคะแล้ว สิ่งที่เขากลัวนะคะเขากลัวอะไรในความสัมพันธ์นี้นะคะ แปดไม้เท้านะคะ The Devil ค่ะ ว้าว หกถ้วยนะคะ อือหือ The Star นะคะ เขากลัวอะไรในความสัมพันธ์นี้นะคะ จากหน้าไพ่นะคะ คือว่า เขากลัวว่าคุณนั้นจะไปคุยกับคนอื่นนะคะ นี่นะคะ แปดไม้เท้านะคะ ไปสานความสัมพันธ์กับคนอื่นนะคะ และทำในเรื่องที่แบบมันผิดศีลธรรมอะค่ะ คือว่าคุณอาจจะเหมือนไม่ได้เจอกันใช่ไหมคะ คุณก็ไปดีลกับคนอื่นนะคะ พอดีลเสร็จปุ๊บตอนนี้คุณก็ อ่าไปไหนตอนไหนกันนะคะ มีเรื่องสิบแปดบวกกันไปเงี้ย คือว่าคนหึงอะค่ะ ค่ะ แล้วเขาก็กลัวว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ มันจะเป็นแค่เรื่องราวที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเขาก็คือแบบ กลายเป็นแบบ ความสัมพันธ์ที่มัน จบไปแล้วค่ะ มันก็เลยกลายเป็นแค่ความทรงจำใช่ไหมล่ะคะ ค่ะ ค่ะ และ The Star นะคะ สิ่งที่เขากลัวก็คือว่า คุณเป็นคนหน้าตาดีด้วยอ่ะ เขากลัวคุณคนที่มาจีบคุณนี่แหละค่ะ คือง่ายๆเขาหึงคุณอ่ะ เขาหึงคุณ เขากลัวคุณจะไปคุยกับคนอื่นนะคะ แล้วเรื่องของเขาอะค่ะ ก็จะกลายเป็นแค่ความหลังไปอะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ผลการทำนายก็จะมีประมาณว่านะคะ คุณทั้งคู่นะนะคะ ตอนนี้อาจจะอยู่ห่างกันนะคะ เป็นอะไรที่ทำ เป็นการแบบทำอะไรไม่ได้ค่ะ เหมือนเป็นอึดอัดมากเลยนะคะ คุณน่าจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วมาเป็นแฟนกันนะคะ หรือไม่อย่างนั้นนะคะ คุณก็คบกันมา ได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เป็นความรักที่มีความสุขมากเลยนะคะ ค่ะ และในความรู้สึกของเขานะคะ เขาคิดว่าคุณนั้น บางครั้งคุณเหมือนทำอะไรหลบๆซ่อนๆนะคะ ทำให้เขานั้นรู้สึกเหมือนระแวงอะ ค่ะ ทั้งที่เขาเองนะก็เหมือนอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนา ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ แต่คุณก็เหมือนแบบว่า มันนิ่งๆเฉยๆกับเขาอะค่ะ คุณไม่ค่อยจะบอก ไม่ค่อยจะเล่าอะไรให้เขาฟังอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ สิ่งที่เขากลัวนะคะ เขากลัวว่าคุณนั้นจะไปคุยกับคนอื่น ไปดีลกับคนอื่นนะคะ แล้วก็ไป ไปเกินเลยกันนะคะ ทำให้เขานั้นต้องกลายเป็นแค่ความหลังนะคะ เป็นความทรงจำสำหรับคุณนะคะ เพราะคุณอะ ดูดีดูสวยอะเนาะ ดูหล่ออะไรเงี้ย เขาก็ต้องหึงเป็นธรรมดาอยู่แล้วค่ะ ไม่ได้อยู่ใกล้กันเนาะ เดี๋ยวคุณกับไปคุยกับคนอื่นไปดีลกับคนอื่นแล้วเขาจะทำยังไงอะนะคะ เขาต้องเสียคุณไปแน่ๆเลยค่ะ ค่ะ ผลการทำนายก็มีประมาณนี้นะคะ ในเมื่อเขากลัวอย่างนี้แล้วนะคะ มิวก็ แล้วแต่นะคะให้คุณใช้ดุลพินิจคิดเอาเองนะคะว่าถ้าเขากลัวแบบนี้แล้วคุณควรจะทำอย่างไรนะคะเพื่อที่จะให้เขานั้นไว้ใจคุณนะคะ ค่ะเขาเขารักคุณมากค่ะเขาก็เลยหึงหวงคุณมากนะคะ กลัวค่ะเขากลัวว่าเขาจะกลายเป็นแค่ความทรงจำในชีวิตของคุณนะคะ ค่ะแต่ถ้าสมมติว่าคุณนั้น รักเขานะคะก็ตามความเชื่อมั่นให้กับเขานิดนึงให้เขาสบายใจนิดนึงนะคะแต่ถ้าคุณไม่ได้รักเขาแล้วนะคะก็ปล่อยให้เรื่องมันเลยเลยไปค่ะผ่านผ่านไปเดี๋ยวก็อ่ะเดี๋ยวก็กลายเป็นความทรงจำไปเองอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะผลการทำนายก็มีประมาณนี้นะคะมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจแก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยค่ะ วันนี้มิวขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะกับท่านที่เลือก deck ที่สองนะคะรถสีน้ำเงินนะคะจะเป็นไพ่สำรับนี้ค่ะ เขาคนนั้นนะคะกลัวอะไร กับความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามนะคะและกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ค่ะเขาคนนั้นนะคะเขากลัวอะไรกับความสัมพันธ์นี้ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยค่ะ ค่ะเขากลัวอะไรหรือเปล่านะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะมิวขอดู เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนค่ะ เด็กถือดาบนะคะ ค่ะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ค่ะ สิบไม้เท้านะคะ อัศวินถือเหรียญนะคะ ราชาถือไม้เท้าค่ะว้าว เรื่องราวความรักความสัมพันธ์นี้นะคะรู้สึกว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ เหมือนมีคน เหมือนมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะชอบเอาแต่ใจตัวเองนะคะจะทำอะไรก็เหมือนว่า ต้องตามใจตัวเองตลอดนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่น่าจะได้พบในที่ทำงานนะคะ นะคะ หรือบางคู่กรณีก็คือแบบว่าโอ้โหเป็นความสัมพันธ์ที่เหน็ดเหนื่อยมากๆเลยนะคะ ค่ะและความสัมพันธ์นี้นะคะเหมือนว่า ไม่ค่อยขับเคลื่อนเท่าไหร่ค่ะขับเคลื่อนในที่นี้ก็คือขับเคลื่อนในที่นี้นะคะก็คือว่าไม่ค่อยเดินหน้าความสัมพันธ์เท่าไหร่นะคะ ค่ะแต่ถึงอย่างไรนะคะคุณทั้งคู่ก็มี passion ต่อกันนะคะบางคู่กรณีอาจจะดีลกับคนที่ ทำงานแบบระดับหัวหน้าแล้วค่ะเป็นคนที่ทำงาน อ่า ทำงานระดับสูงๆอะค่ะ อาจจะเป็นหัวหน้างานก็ได้นะคะ ที่เดียวกันในที่ทำงานนะคะ ค่ะ แล้วเขาคนนั้นนะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงคะ เด็กค่ะอืม เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไม่ต้องตกใจเด้นะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ อืม สองไม้เท้าค่ะ ว้าว เขาคิดและรู้สึกอย่างไรคะ หก ดาบนะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาบอกว่า ความสัมพันธ์นี้มันเพิ่งจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ ก็คือว่า เดทอะค่ะ ก็คือว่าเหมือนว่าคล้ายๆตายแล้วฟื้นคืนชีพมาค่ะ เหมือนว่าเขานั้นนะคะ คนคนนั้นนะคะเขาอาจจะ ตายแล้วก็เหมือนว่าเจอกับ <laughs> ขอไปจะพูดยังไงดี คือเขานั้นนะคะในความ เรื่องรักของเขาค่ะ มันได้ตายลงไปแล้วนะคะ แต่เมื่อมาพบกับคุณอ่ะ มันเหมือนฟื้นคืนชีพมาค่ะทำให้เขานั้นได้มา มีความรักอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ค่ะ เขาก็บอกว่าคุณนั้นนะคะ เป็นของขวัญ ล้ำค่าเลยค่ะ ที่เขาได้มาพบมาเจอกันกับคุณเนี่ยค่ะ ค่ะ แต่ถึงแม้ว่านะคะ คุณทั้งคู่นั้นจะสื่อสารกันทางโลกออนไลน์นะคะ ในที่นี้นะคะ สองไม้เท้าอาจจะเป็นการเล่นแอปพลิเคชันต่างๆก็ได้นะคะ การหาคู่หรือว่า คุณทั้งคู่นะคะ อยู่ห่างไกลกันมากๆอะค่ะ บางคนก็อยู่กันคนละซีกโลกเลยนะคะ และได้มาพบมาเจอกันนะคะ ค่ะ เขานั้นนะคะ อยากให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ ได้มีการมาพบมาเจอกันนะคะ ค่ะ เขาก็ว่าคุณไอ้ขออภัยค่ะ เขาไม่ได้ว่านะคะ ก็คือว่าเขาก็บอกว่าคุณนั้นนะคะ เป็นของขวัญในชีวิตของเขาเลยค่ะ เป็นสิ่งมีค่าสำหรับเขาเลยนะคะ ที่เกิดขึ้นมาณเวลานี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวมี่จะดูต่อนะคะ แล้วเขากลัวอะไรคะ เขากลัวอะไรในความสัมพันธ์นี้คะ The Lover ค่ะ อืม กลัวอะไรคะ เก้าดาบนะ เขากลัวอะไรในความสัมพันธ์นี้นะคะ ห้าถ้วย อุ้ยตายแล้วนั่งสาร กลัวอะไรคะ อีกหนึ่งใบนะคะ The Emperor นะคะ เขากลัวอะไรในความสัมพันธ์นี้นะคะ ค่ะ The Lover นี้นะคะเขาบอกว่า ความที่เขาคิดว่าคุณนั้นเป็นของขวัญที่ เขาได้รับมานะคะเขากลัวที่แบบว่าเขากลัวว่าคุณนั้นจะไป มีรักซ้อนนะคะ ค่ะนี่นะคะ คือว่าคนเราอยู่ห่างไกลกันไหมคะเขาก็กลัวว่าคุณนั้นจะไปชอบคนอื่นนะคะ จะไม่รักเขาแล้วนะคะนี่นะคะเก้าดาบก็คือเหมือนหมายความว่า เขากลัวความเครียดนะคะที่เขาเหมือนเคยเจอมาค่ะอย่างที่มิวบอกตั้งแต่ข้างต้นนะคะนี่นะคะเขานั้นเหมือนแบบ เรื่องความรักนั้นมันตายไปแล้วอะค่ะแต่เมื่อเจอคุณอะเหมือนเขาได้เกิดใหม่อะค่ะ ค่ะดังนั้นนะคะเขาจึงเครียดอะค่ะ ถ้าสมมุติว่าคุณไม่รักเขาจริงใช่ไหมคะคุณไปมีรักซ้อนกับคนอื่นอีกอะค่ะ เขานั้นก็ต้องกลับมาทุกข์กลับมาเครียดเหมือนอย่างที่เขาเคยเป็นมาค่ะนี่นะคะและอีกอย่างนะคะเขากลัวความผิดหวังนะคะ ค่ะเขากลัวความผิดหวังแล้วก็ เขากลัวว่าคุณนั้นจะเหมือนแบบ ไม่เอาเขาอ่ะ เหมือนคุณแบบว่าเหมือน มีก็เหมือนคุณจะนิ่งแล้วก็เฉยใส่เขาไปเนี่ยนี่แหละค่ะคือความกลัวของเขานะคะในความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ ค่ะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นี้นะคะก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า มันยังไม่มีอะไรคืบหน้านะคะแต่คุณทั้งคู่นะคะก็มี passion ต่อกันมากๆเลยค่ะ ค่ะ ความคิดของเขานะคะและในความรู้สึก ความรู้สึกของเขาในความสัมพันธ์นี้นะคะก็คือว่าเขาบอกว่า เรื่องความรักอะค่ะสำหรับเขานั้นมันตายไปแล้วนะคะแต่เมื่อพบเจอกันกับคุณเนี่ย เหมือนเขาได้ฟื้นคืนชีพมาอีกครั้งนะคะคุณคือของขวัญคือของล้ำค่าที่เขาได้รับมาเลยค่ะ ค่ะแต่ความรักของคุณนะคะก็คือมันเป็นความรักที่แบบว่า ผ่านโลกออนไลน์อะค่ะเขาก็อยากมาพบมาเจอกันกับคุณนะคะ ค่ะและสิ่งที่เขากลัวนะคะเขากลัวก็คือว่า กลัวว่าคุณนั้น ไปคบคนอื่นแล้วเขานั้นต้องกลายเป็นรักซ้อนหรือเปล่านะคะ ค่ะในที่นี้นะคะพอ The Lover อันนี้นะคะก็คือว่าความรักที่เป็นรักซ้อนได้นะคะ ค่ะเพราะด้วยระยะทางหรือเปล่านะคะที่เขา ยังมาหาคุณไม่ได้ค่ะค่ะและเขาก็อยากกลัวว่าเรื่องนี้นะคะ ถ้าคุณไปมีรักซ้อนอีก เขาต้องแย่แน่ๆเลยนะคะนี่นะคะเขาเพิ่งจะฟื้นคืนชีพมานะคะถ้าคุณไปมีรักซ้อน เขาคงเครียดตายแน่นอนเลยค่ะเนี่ย ต้องกินไม่ได้นอนไม่หลับคือเขาอาจจะเจอประสบการณ์ความรักที่แย่ๆมาค่ะ ค่ะเขาจึงกลัวนะคะว่าการที่ว่าคบกับคุณดีกว่าคุณนะคะ กลัวเหมือนประวัติศาสตร์ซ้ำรอยค่ะอันนี้คือสิ่งที่เขากลัวนะคะและเขาก็กลัวว่าเขาจะต้องผิดหวังด้วยค่ะ อือหือน่าสงสารเนาะ กลัวที่ว่าจะผิดหวัง กับคุณนะคะ ค่ะและเขาก็กลัวว่าคุณนั้นเหมือนว่า จะไม่สนใจเขาอ่ะเป็น The Emperor แบบว่า มันไม่แคร์เขาอ่ะ ค่ะนี่คือสิ่งที่เขากลัวนะคะน่าสงสารมากเลยค่ะ ค่ะเขานะนะคะ เหมือนว่าเขามาพบคุณอะค่ะเขาเหมือนได้แบบตายไปแล้วอะค่ะตายไปแล้วแล้วพอเจอคุณปุ๊บเนี่ยโอ้โห ชีวิตของเขานะมันช่างมีชีวิตชีวาเหลือเกินมันได้เกิดใหม่อะค่ะค่ะสิ่งที่เขากลัวเขาจึงกลัวว่าคุณนั้นจะ เหมือนแบบมีคนอื่นนะคะเขากลัวว่าเขาจะต้องไป เจอเรื่องซ้ำๆเดิมๆเหมือนที่เขาเคยเจอมาค่ะความเครียดของเขานะคะ ค่ะ เขาและเขาก็กลัวการผิดหวังด้วยค่ะดังนั้นนะคะคุณอย่าไปล้อเล่นกับความรู้สึกของเขานะคะเขาคนนั้นนะคะเขากับ เหมือนว่าตั้งแต่เจอคุณมาเนี่ยค่ะคุณคือ สิ่งมีค่าสิ่งสำคัญในชีวิตของเขาเลยนะคะค่ะถ้าคุณรักเขานะคะคุณก็ อย่าไปคบคนอื่นนะคะไม่ได้นะคะในเมื่อเราตกลงคบหาดูใจกันเป็นแฟนแล้วอะค่ะคุณก็อย่าไปเล่นแอปพลิเคชันอะไรอีกนะคะไม่ต้องนะคะหรือว่าอ่าไปเจอคนอื่นนะคะแล้วคุณก็เหมือนคบเขาด้วยแล้วก็คบกับคนอื่นด้วยนะคะด้วยความที่แบบว่าคุณนั้นอยู่ห่างไกลกันใช่ไหมคะใครจะไปล้อเล่นกับความรู้สึกเขาค่ะสงสารเขามันบาปนะคะ ค่ะเขาคง เขา เขาคงแย่แน่ค่ะถ้าคุณนั้น ไปมีรักซ้อนนะคะค่ะแต่ถ้าสมมติว่าคุณไม่รักเขาแล้วนะคะคุณจะคบกับใครคุณก็คบไปนะคะแต่กับเขานี่คุณก็คือเหมือนปล่อยวางไปนะคะค่อยๆหายแล้วก็เฟดตัวออกมานะคะแล้วเดี๋ยว เขาก็ลืมคุณไปเองใช่ไหมล่ะคะ ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมิวก็อยากให้คุณใช้ดุลพินิจคิดเอาเองนะคะ ค่ะแต่ถึงอย่างถึงอย่างไรนะคะมิวก็เป็นกำลังใจให้กับคุณค่ะขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจแก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยค่ะวันนี้มิวขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะกับท่านที่เลือก deck ที่สามนะคะรถสีแดงนะคะจะเป็นไพ่สำรับนี้ค่ะ เขาคนนั้นกลัวอะไรกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ค่ะคนที่คุณคุยอยู่ดิวอยู่นะคะเขากลัวอะไรกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าเขาคนนั้นนะคะที่คุณคบอยู่คุยอยู่ดิวอยู่เนี่ยค่ะเขากลัวอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณกับเขานะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะมิวขอดูเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ก่อนค่ะ Temperance นะคะ Justice ค่ะ ห้าดาบนะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ค่ะ สามเหรียญนะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะน่าจะเพิ่ง ทำอะไรนะคะน่าจะเพิ่งเปลี่ยนสถานะกันนะคะและตอนนี้กำลังปรับสมดุลกันอยู่ค่ะ ค่ะเหมือนว่า เพิ่งจะเริ่มคบกันหรือเปล่านะคะค่ะและก็ในที่นี้นะคะความสัมพันธ์นี้รู้สึกว่าจะเป็น เพื่อนและมาเปลี่ยนสถานะกันหรือเปล่านะคะ ค่ะและเรื่องของคุณกับเขานะคะรู้สึกว่ามีแต่คน ซุบซิบนินทาค่ะ นี่นะคะ ค่ะแต่คุณกับเขานั้นก็ต้องดีลกันตลอดนะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานที่ต้อง มาพูดคุยกันนะคะ มีการแบบว่า อบรมประชุมสัมมนาอะไรเงี้ยค่ะมีการต้องคุยกันตลอดเลยนะคะ อาจจะเป็นแบบว่า อ่า ทำงานแล้วก็ต้องมามาเจอกันเพื่อประชุมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะคนก็เหมือนจับตาจ้องคู่ของพวกคุณนะคะแล้วก็ไปซุบซิบนินทาค่ะ ค่ะและเขาคนนั้นนะคะเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้ของคุณกับเขานะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรคะ โอ้แปดดาบนะ หกถ้วยค่ะว้าว เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เก้าถ้วยนะคะ สตริงค่ะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้ของคุณกับเขานะคะเขาบอกความสัมพันธ์นี้ทำไมมัน ดูดอัดเหลือเกินนะคะมันทำอะไรไม่ได้นะคะเป็นแปดดาบนะ ค่ะแต่คุณนั้นนะคะก็คือแบบ เรื่องราวดีๆที่เข้ามาในชีวิตของเขาเลยนะคะนี่นะคะอาจจะเป็นบางคู่กรณีก็อาจจะเป็นรักต่างวัยกันก็ได้นะคะที่มีอายุแตกต่างกันนะคะแต่คุณทั้งคู่นั้นก็คือมีความรักที่มามอบให้แก่กันนี่แหละค่ะ ค่ะคุณนั้นนะคะมาเติมเต็มความสุขให้กับเขานะคะเมื่อคบกับคุณแล้ว รู้จักคุณแล้วนั้นเขารู้สึกดีมากเลยค่ะยิ่งอยู่ด้วยยิ่งผูกพันยิ่งรักเนี่ยค่ะ อืม ค่ะ นี่ไม่จะดูต่อนะคะว่า แล้วเขากลัวอะไรคะในความสัมพันธ์นี้เขาคนนั้นนะคะเขากลัวอะไรคะ สิ่งที่เขากลัวนะคะเขากลัวอะไร สิบถ้วยนะคะ เขากลัวอะไรคะ อัศวินถือเหรียญค่ะ เด็กถือไม้เท้านะคะอืม เจ็ดดาบค่ะ ค่ะเขาคนนั้นเขากลัวอะไรนะคะในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขากลัวที่ว่า เจ็ดดาบนี่เป็นใบปิดจบนะ เขากลัวที่ว่าจะสร้าง การสร้างครอบครัวนี่แหละค่ะเขาอาจจะยังไม่พร้อมนะคะ ในการที่จะมาสร้างครอบครัวนะคะ ค่ะนี่นะคะแล้วก็เขาเหมือน กลัวที่แบบว่าจะต้องมามอบความรู้สึกดีๆให้แก่กันนะคะ เดินทางไปร่วมร่วมกันแล้ว แต่กลายเป็นความสัมพันธ์ที่ เป็นความลับอะค่ะ ค่ะก็คือเหมือนประมาณว่านะคะการที่แบบว่าเขามาสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ แต่ทำไปทำมาแล้วเรื่องของคุณกับเขานั้นต้องเก็บเป็นความลับอะค่ะเขาอยากให้เรื่องเรื่องของคุณกับเขานะคะถ้าสร้างครอบครัวก็อยากให้เปิดเผยไปอะค่ะ ค่ะผลการทำนายนะคะก็จะมีประมาณว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะมันเพิ่งเริ่มต้นพัฒนากันนะคะก็คือว่า มันมาเปลี่ยน สถานะกันนะคะ ค่ะจากเป็นคนที่แบบรู้จักกันนะคะเป็นเพื่อนกันนะคะก็เลย มากลายเป็นคน รู้ใจอะค่ะค่ะแต่ว่าคู่ของคุณนี่รู้สึกว่าจะมีคน จับตาจ้องติดชิ้นนินทาบ่อยๆมากเลยนะคะทั้งที่คุณกับเขานั้นต้องดีลงานกันนะคะต้องมีการปรึกษาหารือกันนะคะ ค่ะและในความคิดของเขานะคะเขาก็ว่าความ สัมพันธ์นี้มันอึดอัดอะค่ะก็คนนู้นคนนี้พูดรำคาญนะเนาะเป็นใครใครก็รำคาญนะคะแต่คุณเองนะนะคะก็เป็น เรื่องราวดีๆที่เข้ามาในชีวิตของเขาเลยนะคะเขามีความสุขมากๆเลยตั้งแต่เขาได้พบเจอกันกับคุณนะคะ เขานะนะคะรู้สึกแบบผูกพันกับคุณมากขึ้นมากขึ้นทุกวันเลยอะค่ะ ค่ะและสิ่งที่เขากลัวนะคะก็คือว่าการสร้างครอบครัวนะคะเดินร่วมทางไปด้วยกันแต่ว่าต้องเก็บเป็นความลับค่ะ เข้าใจที่มีพูดใช่ไหมคะก็คือว่า รักกัน อายุกินด้วยกันนะคะสร้างครอบครัวด้วยกันแต่ไม่สามารถเปิดสถานะให้กับคนอื่นได้รับรู้ค่ะ ค่ะในที่นี้นะคะบางคู่กรณีนะคะคุณแคร์สังคมมากเกินไปหรือเปล่าหรือว่าเขาเป็นคนแคร์สังคม มากเกินไปนะคะ อ่ามิวคิดว่าน่าจะเป็นคุณมากกว่าค่ะที่แคร์สังคมมากเกินไปที่คนนู้นคนนี้จะพูดอะค่ะ แต่ก็เป็นไว้วาซ่าได้นะคะอาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะแต่เขาก็อยากมีครอบครัวที่แบบว่า ไม่ต้องมีการปิดบังอะค่ะ ค่ะก็คือว่า ในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาก็ อยากจะมีครอบครัวที่แบบว่าไม่ต้อง เก็บเป็นความลับอะค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณกับคู่นั้นเอาขอไป คุณทั้งคู่นะคะ ได้เปิดสถานะ ซึ่งกันและกันหรือยังนะคะ เหมือนแบบ เปิดเผยอะค่ะเปิดเผยสถานะของคุณกับสังคมภายนอกหรือยังคะ ค่ะ ดังนั้นนะคะ จึงเขาจึงเก็บเอามาคิดนะคะว่าถ้า สร้างครอบครัวกันกับคุณแล้วนะคะ อยู่กินด้วยกันกับคุณแล้ว จะต้องมา เป็นความลับหรือเปล่าเขาไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะคะ ค่ะนี่มิวก็ไม่ทราบ แน่ชัดนะคะ ว่าต้นสายปลายเหตุนั้นเป็นยังไงกันแน่นะคะ แต่ตามหน้าไพ่นะคะไพ่ก็บอกออกมาเป็นอย่างนี้นะคะว่า เขาไม่อยากเป็นครอบครัวที่อยู่ในความลับอะค่ะ ค่ะผลการทำนายก็มีประมาณนี้นะคะมิวก็ขอ เป็นกำลังใจให้นะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็อยากให้คุณใช้ดุลพินิจคิดเอาเองนะคะ ว่าคุณจะควรจะทำอย่างไรต่อไปนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ค่ะมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจแก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยค่ะ วันนี้มิวขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย